นี่เราก็จะมา cast Less Powerable ครับกับคุณดิวครับทักทายครับ
สวัสดีครับ จบแค่นั้นแหละครับพอ
โอเคครับ ครับก็หลาย part ที่ผ่านมานะฮะ ก็หลายหลายคนนะฮะก็อาจจะจำคุณดิวได้นะฮะ ที่ cast พี บี แล้วแบบโดนยิง headshot ไปนะฮะ
อย่าพูดถึงมันอย่าพูดถึงมันแต่พูดถึงมัน
ก็น่าสงสาร ต้องพูดดังๆหน่อยนะฮะคุณดิว
อย่าไปพูดถึงมัน
โอเค โอเคครับ ก็มันมีชื่อว่าชุดเอกอนนะครับ ชุดกำจัดผีเอกอน
ไอ้เกาะ
เอกอน
ไอ้ก้อนเออ
เออ นั่นแหละฮะ เอกอน เฮ้ย นี่มันยิงยังไงฮะ อันนี้ผมใช้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ โคตรกากเลยนะฮะ รีวิวชุดนี้นะฮะ บอกหน่อย ว่ามันเทพขนาดไหน ซึ่งบอกได้เลยฮะ
นั่นไงกูบอกแล้วตายทันที
กากครับ <laughs> ชุดนี้ค่อนข้างกากครับ ใช้คำว่ามากก็ได้
จากไม่กากมาปุ๊บแม่งตายเลย
กากอะชุดนี้ ชุดนี้ค่อนข้างกากนะฮะ ไม่
ไม่ใช่คนเล่นกากเหรอนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำ
อ้าอีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำฮะ
เดี๋ยวนับนะว่าตายกี่รอบ
ไม่ fuck you fuck you fuck you โอ้
สองละ สาม
เอาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ตายสามรอบนะวันนี้
ปืนนี้นะฮะแบบ การยิงมันอาจจะแรงนะฮะ แต่ว่าการยิงมันต้องชาร์จหน่อยระหว่างชาร์จเนี่ย เพื่อนมันก็จะยิงเราตายนะฮะ เนี่ยดูดิฮะ มันใช้เวลานานหน่อย ยิงมาเลย ยิงมาเลย ปืนนี้นะฮะผมไม่มีสูตรนะฮะ คุณดิวฮะ มีสูตรอะไรไหมฮะ
สุดคูณฮะ
สูตรคูณเหรอฮะ
สองหนึ่งเป็นสอง
แล้วสองสองเป็นเก้าหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ฮะ
นะฮะเป็นไงฮะคุณดิวเก่งคันนี้นะได้ข่าวข่าวว่าค่อนข้างดีนะฮะเนี่ยฮะ เวลาชาร์จนะฮะ ก่อนจะยิงมันจะใช้เวลาชาร์จนานนะครับ ฉะนั้นเราจะเสียเปรียบตรงนี้แหละ
ยิงแม่งเลย
เนี่ยเห็นไหมกว่าจะยิงได้ ฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนมันจะยิงเราได้สบาย เอาละสอยหลังฮะ
ปั๊บเรียบร้อยฮะ
โอ้ อะไรเนี่ย จะไฟเหรอ
เกมนี้นะถ้าคนที่ไม่ถนัดเกมในโทรศัพท์ก็อาจจะเล่นยากหน่อยฮะผมก็เหมือนกัน
เกียร์เลยฮะ โอเค
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยดวลปืนกันเว้ย
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเรียบร้อยฮะสับนาน
ตาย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 มึงตายแน่ตายแน่มึงตายแน่เราอะตายไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย มาอีกแล้วฮะ ไอ้นี่ฮะ เนี่ย มันชาร์จนานหน่อยอะเวลายิงกว่าจะยิงได้ ไม่ว่าจะใกล้หรือจะไกลมันก็เท่าเดิม
ตายตายแน่ไอ้ตายแน่นั่นไงกูว่าแล้ว
ไม่ระเบิดฮะ ระเบิดหัว หัวอะไรฮะ
หัวปีไม่ใช่แล้วลูกเกี้ยงฮะลูกเกี้ยง
พูดดังกว่านี้หน่อยฮะ โอเคนะฮะ ชุดนี้นะฮะ มันก็เป็นชุดนะฮะ ที่มีประวัตินะฮะ
ตายสี่รอบแล้วฮะรู้ว่ารอบนี้ตายฮะ
ฮะอ้าเกือบอีกแล้วฮะยังนะ
นั่น ยังยัง
เฮ้ย มันเอาออกยังไงฮะ อ๋อ ได้แล้วฮะเฮ้ย ไม่สิบวิสุดท้ายแล้วครับ
ตาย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 เฮ้ยแม่งไม่ตาย
โอเคครับ
แอกว่าแล้ว
ตายอีกแล้วฮะ ดิวต้องพูดดังๆหน่อยนะ โอเคครับ ก็จบการ cast แล้วนะฮะ
ถ้ามึงจะแคส
จบการแข่งฮะ
ถ้ามึงจะ cast แค่นี้ไม่ต้อง cast หรอกครับ
<laughs> เอาอีกไหมครับ ตอนนี้คุณเล่นเลยไหมครับคุณดิว
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
โอเคครับ คะแนนผมก็ทำได้ สองพันยี่สิบ นะฮะ เลขมันก็ค่อนข้างสวยมาก ค่า สิบแปด ตาย ห้าฮะ ชื่อตานนทีฮะ ใครช่างตั้งชื่อ <laughs> ทุกครั้งนะที่ผมเปลี่ยนที่ผม cast นะ รหัสผมจะถูกเปลี่ยนนะ
ทำไมครับ
ไม่มีอะไรฮะ
เอา
ถูกเปลี่ยนเฉยๆ อยากเปลี่ยนนะฮะ
มาปิดครับจังหวะนี้
ไม่ต้องตกใจกับเด็กน้อยใส่เสื้อทหารเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับ ใจเย็นครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบการ cast เพียงเท่านี้ครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับ
กด subscribe ด้วย กด subscribe ด้วยครับ
โอเคครับ If you like, please subscribe this clip video ครับ บ๊ายบาย.